ฮัลโหล <laughs> เจอกันอีกแล้ว
เนียนเนาะ ค่ะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วฟ้าก็ไปเที่ยวกับเราบ่อยเนาะคราวนี้มากลับมาเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งนางเป็นคนมีสองบ้าน
เป็นคนไปเรื่อย
เป็นคนรวยมีบ้านเชียงใหม่และบ้านกรุงเทพใช่ไหมฮะ
เรียกว่าไม่เคยเก็บกระเป๋าไม่เคยเอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าเลยดีกว่า
เพราะขี้เกียจ <laughs> เฮ้ยแต่วันก่อนพี่ไปเจอรูปเชียงใหม่ในอดีตอะเป็นรูปเก่าๆอะแล้วแบบบางที่คืองงมากว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้ลองไปถ่ายรูปกันไหมได้ข่าวว่าได้กล้องมาใช่ไหม
ก็ซื้อมือสองมาก็แบบอยากลองเล่นๆถ่ายๆเล่นๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากลองพลิกบทบาทในชีวิตดู
เอาไหมเอาไหมลองไปหาที่เก่าไหม จากที่เป็นนางแบบ
จาก นิดนึง <laughs> เออแบบเป็นทำสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากลองแบบ ลองเก็บภาพ candid ดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำหรอกแต่ว่าวันนี้ถ้าพี่เบนชวนมาฟ้าก็โอเคได้มีโอกาสของฉันและที่ฉันแบบจะได้แบบเอากล้องมาลองเล่นดู
เออเออเออ เออ อ่างั้นเดี๋ยวเราลองไปหาที่ต่างๆในภาพเก่าๆที่พี่เคยเจอแล้วเราเล่าใหม่ ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาเปลี่ยนไปแค่ไหนดีกว่า
มันจะเป็นภาพเก่าเล่าใหม่ถูกไหม
เออเออเออ ฟ้าฟ้า พี่ว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงลองดูนี่ดิเห็นไหมอันนี้คือจั่ว เห็นปะ จั่วนั้นน่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าใช่ที่นี่หรือเปล่าที่จะเป็นรูปนี้
ยังหาไม่เจอ ยังมองไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร
<laughs> นี่ไงนี่ไงรูปนี้ลองดูลองดูนี่นี่รูปนี้นะฮะรูปนี้รูปนี้
ตัวไหนเป็นตัวไหนนี่งงมาก
เดี๋ยวรู้จักว่ารูปใครจะออกมาเหมือนกว่า เป็นไงได้รูปที่ต้องการไหมพอใจไหม หมายถึงรูปพี่อะพอใจรูปของพี่ไหม <laughs> ได้ไหมได้รูปพอใจป่ะ
คิดว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงทุกอย่างมันต้องเข้า Lightroom Photoshop
เออเออแต่ตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นภาพของเราสองคนแล้วนะแต่รู้ไหมว่าทำไมถึงพามาที่นี่เป็นที่แรก
เพราะว่า
ถ้าสมัยก่อนเลยเนี่ยเรื่องของการเดินทางแน่นอนต้องเป็นรถไฟถูกป่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่นะครับเป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่มากเก่าแก่แค่ไหนฟ้าลองดูนะรูปนี้นะที่เราดูกันอยู่เนี่ยรูปเก่าอ่ะตั้งแต่ปีพศ 2473
อ
บวกเลขหน่อยืตกเลข
มอืมอื
บวกได้ไหม <laughs> เอาง่ายๆเลย
ม
สมัยนั้นเนี่ยยังไม่โดนทิ้งระเบิด
อืม
เป็นภาพที่ถ่ายก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่5ส่วนนี้ก็เป็นภาพของเราสองคนนะครับที่ถ่ายที่สถานีรถไฟเชียงใหม่เทียบเคียงกันกับภาพเก่าเมื่อปีพศ 2473 นั่นเองครับ ที่ที่สองเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่สองไม่ค่อยได้มาเลยนะแถวเนี้ย
ไม่คุ้นเลยค่ะ
ไม่คุ้นเลย
มาไม่บ่อย
ไม่คุ้นไม่คุ้นหลายๆเทปเลย
มาถึงที่ที่2นะครับถ้าพูดถึงเชียงใหม่ก็ต้องพูดถึงกาดหลวงแน่นอนแหละเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะแวะเวียนมาที่กาดหลวงมาซื้อทั้งของแห้งของสดหรือว่าของฝากของที่ระลึกนะครับที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีเสน่ห์มากๆรูปนี้นะครับเป็นภาพของกาดหลวงในปีคริสต์ศักราช 1972 หรือปีพ.ศ. 2515 นั่นเองภาพนี้ถ่ายโดยคุณนิกดาวอฟครับ
ตอนนี้คือเบนซ์ปล่อยให้ฟ้าลองหามุมเต็มที่นะฮะ มีการบ่นว่ารถเยอะด้วย ไม่สามารถหยิบรถออกให้ได้เนาะ ของอย่างนี้
อันนี้คือโจทย์ที่เราได้รับมานะคะ ก็เป็นตึกตรงนี้ที่อยู่ตรงเซเว่นอาคารตรงเซเว่นนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านข้างเนี่ยจากร้านรวงตรงนี้นะคะ กลายเป็นธนาคารหมดแล้ว
และนี่ก็คือภาพที่เราสองคนถ่ายได้จากในมุมเดียวกันจากในภาพของคุณนิกดาวอฟนะครับตั้งแต่เมื่อปี 2515 จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่มนต์เสน่ห์หรือว่าความมีเสน่ห์ของกาดหลวงยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยแหละครับ
กับอีกหนึ่งความทุ่มเทตอนนี้นะครับ เราเปิดวาร์ปมาหลังจากที่กาดหลวงนะฮะ ภาพนี้เนี่ยถ่ายโดยมิสเตอร์นิกเหมือนกัน
อีกหนึ่งภาพนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากภาพถ่ายของคุณนิกดาวอฟที่ถ่ายไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ก็คือภาพนี้สถานที่นี้นี่เอง ถ้าดูเผินๆนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นวัดในอำเภอนอกเมืองนะแต่จริงๆแล้ว ภาพนี้คือภาพของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในปัจจุบันนั่นเอง เห็นได้ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในส่วนของกาลเวลา แต่ว่าเสน่ห์และความสวยงามยังคงเหมือนเดิมเลยแหละครับ
ก็อย่างที่บอกว่าพศ 2515 ถ้าเกิดมองดูตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ตลอดเนาะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหนทั้งของเก่าของใหม่เนี่ยก็สวยไปคนละแบบอะ
ส่วนนี้ก็คือภาพของวัดพระสิงห์ที่เป็นมุมมองของเราสองคนที่ได้แรงบันดาลใจจากภาพเก่าในอดีตครับ นี่ก็คือทั้ง 3 สถานที่ในเชียงใหม่นะครับที่ผมและก็น้องฟ้าเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากภาพเก่าในอดีตนะฮะนำมาเล่าใหม่ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีหลายที่เลยทีเดียวนะครับที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีภาพเก่าๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีเวลานะครับผมกับน้องฟ้า อาจจะหาเวลาที่จะนำภาพเก่าๆมาเล่าใหม่เป็นภาค 2 แล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันร้อนเหลือเกินคุณครับช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มร้อนแล้วเราสองคนเหนื่อยแล้วยังไงหมดเวลาตอนนี้นะฮะไปพักผ่อนก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ